ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะ จากเมื่อคืนที่ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพสักเท่าไหร่ นี่ก็มาช่วงกลางวันเลยอะค่ะ มาเดิน นี่ค่ะ สวยเนาะ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในละครอย่างที่บอก แหมหน้าแปลงกายเป็นเกอิชามากๆเลย อุ้ยไม่ได้สิเดี๋ยวเป็นเกอิชาเดี๋ยวโดนน้องแจ๊ดด่าไม่ได้ ต้องเป็นผู้หญิงดี เป็นผู้หญิงดีสมศักดิ์ศรีกุลสตรีไทย ส่งออกไกลทั่วโลก สวยไหมคะบรรยากาศดีดีเนาะ แต่รถลาน่ะมาทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างใน